อ้าวตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็กลับคืนมาที่ หนึ่งสามห้าสามจุดห้าศูนย์ จุดครับพี่อาทิตย์ครับมองภาพของตลาดอย่างไรฮะ
ก็ในส่วนของ SET Index นะครับยังอยู่ในโหมดของการฟื้นตัวนะครับเป็นแบบ Technical Rebound นะครับจากที่ลงไปหนักๆนะครับแรงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการฟื้นตัวขึ้นมานะครับภาพหลักที่ทำให้ดัชนีฟื้นขึ้นมาก็คือความวิตกกังวลในตะวันออกกลางที่มันดูลดลง
ค่ะ
นะครับจากก่อนหน้านี้มีการยิงโจมตีตอบโต้ระหว่างกันนะครับแต่ว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาไม่มีเหตุการณ์เพิ่มเติมนะครับก็ทำให้นักทุนเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นนะครับก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกฟื้นคืนกลับมานะครับส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับอย่างที่เราเรียนไปนะครับว่ามันเป็นภาพของการฟื้นตัวในเชิงของ Technical Rebound วันนี้ยังมีโมเมนตัมไปต่อเพียงแต่ upside จะ เริ่มจำกัดละนะจะเริ่มจำกัดละนะครับคงไม่ได้ขึ้นเยอะๆแรงๆเหมือนเมื่อวานนี้นะครับภาพที่เราฉายขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้ จอแชร์ใช่ไหมครับคุณคุณมรคุณ
ชัดเจนฮะครับผม
นะครับคือจุดตรงนี้นะครับมันเป็นจุดหรือว่ามันเป็นโซนที่ดัชนีเนี่ย น่าจะผ่านยากพอสมควรนะครับในช่วงสั้นๆตรงนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้มันคือแนวรับนะฮะดัชนีลงมาเทสตรงนี้ สี่ห้ารอบไม่เคยหลุดนะครับแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาหลุดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นแนวต้าน ของรอบนี้ทันทีนะครับโซนตรงนี้คือโซนอะไรนะครับคือโซนหนึ่งสามห้าศูนย์ถึงหนึ่งสามหกศูนย์ครับ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ผม
หนึ่งสามห้าศูนย์ถึงหนึ่งสามหกศูนย์นะครับอยู่ในกรอบตรงนี้นี่คือโซนแนวต้านของรอบนี้นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับแนวต้านด้านบนคือหนึ่งสามหกศูนย์ครับ
อ่า อ่ะนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมายืนเหนือหนึ่งสามห้าห้าอยู่ณขณะนี้นะครับ
ส่วนแนว ครับ
สิ่งสิ่งที่เราต้องจับตาคืออะไรฮะก็คือวันนี้ไม่ควรจะต่ำกว่าหนึ่งสามห้าศูนย์ใช่ไหมฮะแล้วก็ กรอบเช้าวันนี้หรือว่าทั้งวันก็ก็คือหนึ่งสามห้าศูนย์กับหนึ่งสามหกศูนย์ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับนะครับ
ครับผม
คือเมื่อเขาทะลุหนึ่งสามห้าศูนย์ขึ้นมาก็ไม่ควรหลุดลงไปถ้าจะรักษาโมเมนตัมของการฟื้นตัวต่อนะครับเพียงแต่ว่า upside ของการปรับขึ้นมันจะชนแนวต้านหนึ่งสามหกศูนย์ครับ
ครับผมเอ้วันนี้เราต้อง
ค่ะ
นะครับ
จับตาประเด็นอะไรฮะเห็นครม.มีเรื่องของ Digital Wallet ด้วยถูกไหมพี่อาทิตย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับวันนี้วันนี้ประเด็นที่ที่จะมีการพูดคุยกันก็คือในเรื่องของครม.นะครับในเรื่องของกระเป๋าเงินดิจิทัลซึ่งไอ้ตัวกระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ย อ่าเขาได้ผ่านบอร์ด ชุดใหญ่มาแล้วนะครับทีนี้ด่านถัดไปก็คือด่านของครม.ว่าจะเห็นด้วยหรือเปล่ากับบอร์ดที่นำเสนอนะครับอันนี้เป็นกระแสคาดการณ์นะเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอ่าทางรัฐบาลจะเอา เรื่องตัวนี้เข้าที่ประชุมครม.จริงหรือเปล่านะครับแต่ก็เป็นเป็นกระแสคาดการณ์ว่าน่าจะมีการนำเอาเข้ามาพิจารณาแล้วก็อนุมัติกันนะครับอันนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
คือในส่วนของครม.นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจก็จะเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของญี่ปุ่นของยุโรปนะครับแล้วก็ของสหรัฐอเมริกาซึ่งของยุโรปประกาศออกมาแล้ว อ่าของไอของญี่ปุ่นประกาศมาแล้วในช่วงเช้าก็ถือว่าอยู่ในโมเมนตัมที่ดีมากๆนะครับรอยุโรปภาคบ่ายแล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ำคืนนี้ครับ
ครับผมอ่าฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมกังวลพี่อาทิตย์ผมเห็นภาพของ
ค่ะ
ครับ
ค่าเงินบาทเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละคือเราฟื้นก็จริงแต่ว่าค่าภาพค่าเงินบาทเราอ่อนค่าขึ้นไปแตะสามสิบเจ็ดนะฮะท่ามกลางเนี่ยแหละกระแสข่าว
ครับ อืม
Digital Wallet ผมไม่แน่ใจว่าในมุมของพี่อาทิตย์มองอย่างไร
คือในส่วนของ Digital Wallet กับค่าเงินบาทเนี่ยถามว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันไหมนะครับอ่าคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงขนาดนั้นนะครับในส่วนของ Digital Wallet เนี่ยอ่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่ได้มีข้อชัดเจนออกมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอันนั้นหลายคนวิตกกังวลเพราะกลัวว่าทางภาครัฐเนี่ยจะไปใช้เงินนอกงบประมาณนะครับแล้วมันทำให้หนี้สาธารณะของบ้านเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับมันทำให้วินัยการเงินการคลังของเราเนี่ยมันเสียนะครับแต่ทีเนี้ยเมื่อเราเห็นรายละเอียดในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่ารัฐบาลใช้วิธีการนำเงินงบประมาณของปี หกเจ็ด กับ หกแปด เนี่ยมาเกลี่ยกัน นะฮะมาเกลี่ยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวินัยการเงินการคลังของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เสียหายนะครับหรือว่าเป็นการสร้างหนี้สาธารณะที่มากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพของผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับค่าเงินบาทจากกรณีของการใช้เงินดิจิทัลตรงนี้ผมว่ามันดูไม่ได้รุนแรงเหมือนกับก่อนหน้านี้ครับ
อ่า
อ่าไม่ได้รุนแรงเหมือนกับก่อนหน้านี้เพียงแต่ว่าค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่าช่วงนี้ส่วนหนึ่งผมมองว่ามันเป็นผลจากการที่ตัว dollar index เนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมา
ครับผมอ่าฮะ
ค่ะ
มันมันแข็งค่าขึ้นมาในตัวของมันเองนะครับก็โดยโดยเปรียบเทียบนะครับ
โอเค
อ่าประกอบกับตัว มุมของตัวดุลการค้าของบ้านเราที่ยังมันติดลบนะครับแล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดที่ที่เพิ่งจะพลิกกลับมาเป็นบวกเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะรอดูตัวเลขนะครับว่ามันจะมีความต่อเนื่องได้หรือเปล่าในเดือนเมษายนตรงนี้ครับซึ่งตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็จะประกาศมาในสัปดาห์หน้าครับ
อืม ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจับตาดูแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ของค่าเงินบาทที่แตะสามสิบเจ็ดเนี่ยถ้าดูเชิงเทคนิคเนี่ยเป็นไงพี่อาทิตย์
ค่ะ
ครับ
มันมันมันไปได้ต่อไหมหรือว่านี่แหละแนวต้านแล้ว
ยังมีรูมไปได้ต่อนะครับซึ่งก็จะขึ้นไป test ตรง high เดิมตรงนี้นะครับบริเวณสักสามสิบเจ็ดบาทยี่สิบสี่สตางค์ก็ไม่ไกลละนะครับ upside เนี่ยเริ่มจำกัดละนะครับน่าจะขึ้นไปจบรอบนะบริเวณสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบตรงนี้นะครับในส่วนของค่าเงินบาทนะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ indicator ที่เป็น อาร์ เอส ไอ ที่ก็จะเข้าสู่โซนที่เรียกว่า overbought ครับ
ครับผมอ่ะโดยสรุปนะฮะวันนี้พี่อาทิตย์ให้วางกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรครับตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
ในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าดัชนีนะครับวันนี้ upside จะเริ่มจำกัดนะครับ ถ้าหากว่า SET Index นะครับเริ่มขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับแนวต้านที่เราให้ไว้ก็คือ หนึ่งสามหกศูนย์ นะครับอาจจะต้องพิจารณาขายออกมาก่อนนะครับในส่วนของนักลงทุนที่เล่นรอบนะครับก็อาจจะอาศัยจังหวะนี้นะครับในการขายเล่นรอบก็คือ หนึ่งสามหกศูนย์ นะครับแนวต้าน หนึ่งสามหกศูนย์ เนี่ยแบ่งขายออกมา แล้วก็ค่อยมาดู movement ดูแรงส่ง นะครับในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายประกอบนะครับว่าการที่ขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งสามหกศูนย์ แล้วไม่ผ่านนะครับเวลาย่อลงมาเนี่ยมีแรงสู้มีแรงรับไหมนะครับแล้วค่อยมารับรับกลับคืนอีกทีหนึ่งบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งสามห้าศูนย์ หรือว่า หนึ่งสามสี่ห้า ครับ
อ่าเล่นรอบไปนะครับหุ้นตัวไหนน่าสนใจครับวันนี้
อืม
ตัวที่น่าสนใจวันนี้ตัวแรกเราแนะนำตัว โอ เอส พี นะครับอ่านี้ตัวนี้นะครับเมื่อวานมี Analyst Meeting นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Positive มากๆนะครับในแง่ของ
โอ้ อืม
อ่าปัจจัยพื้นฐานเลยนะนะครับถ้าเราดูกราฟตรงนี้นะครับคุณมนต์คุณแสบนะครับเราจะเห็นว่าถ้าภาพคิดของเราเลยคือเราต้องมองไปแล้วว่างบมันแย่แน่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าราคาหุ้นมันตกลงมาหนักในช่วงที่ผ่านมาถูกไหมฮะ
ค่ะ
กลับ
เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรแบบพื้นฐานไม่ดีแน่ๆราคาถึงลงมาขนาดนี้ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยนักวิเคราะห์นะครับไปทำ preview งบ สิ่งที่คิด มันต่างจากความเป็นจริงก็คืองบ คิว หนึ่ง ที่จะกำลังจะประกาศออกมาเนี่ย มันดีมากนะมันดีมากนะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้แป๊บหนึ่งนะ
อ่า
พอดีผมทำกราฟิกมาด้วยนะครับจะได้เห็นเห็นไปพร้อมๆกัน
ครับ ดีเลยฮะ
นะ แป๊บหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ครับผมยินดีเลยครับพี่อาทิตย์ครับ
ขออนุญาตขออนุญาต
อ่า
อ่ะนะครับมันจะมันจะได้เห็น แต่ทำไมไอ้ไอ้พวกนี้มันยังลอยๆอยู่ข้างบนตรงนี้
ไม่เป็นไรพี่อาทิตย์เราดูคอนเทนต์พอ <laughs> ความสวยงามอาจจะว่าไปอีกเรื่องนึง ครับ อ่า
อ่ะนี่คือ โอ เอส พี
ยังไงครับ
เอ๊ะทำไมมันแปลกๆไอ้ไอ้ไอ้พวกแถบพวกนี้มันเอาออกยังไงอะเนี่ย
มันมันมันเป็นการ share screen หน้าจอของพี่อาทิตย์หมดเลยพี่พี่อาทิตย์ต้อง
โอเค นะครับคืออย่างนี้นี่คือไอ้สีสีเหลืองๆตรงนี้นะคืองบ
สกรีนเฉพาะตัว PowerPoint
ค่ะ
คิว หนึ่ง นะของโอ
อืม
เอส พี นะครับ จะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งเขาเนี่ยทำได้แค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
อืม
แต่ว่า คิว หนึ่ง ปีนี้ทำได้เก้าร้อยล้านนะฮะ
อืม
โอ้กระโดด
เก้า
ค่ะ
เลยเพราะอะไรพี่อาทิตย์
ร้อยล้านนะครับก็คือ คืออันนี้แปลกใจมากเลย นะฮะแปลกใจมากเลยก็คือยอดขายของ โอ เอส พี เนี่ย โตดีทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะคือภาพรวมนะโตเนี่ย
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอันนี้คือรายได้นะแล้วก็ในฝั่งของต้นทุนเนี่ยปรากฏว่าต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในการพวกผลิตต่างๆในกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยมันลงนะคุณมนต์คุณแสบ
อืม
อืม
มันลงก็เลยทำให้ margin ขึ้นตอนนี้ก็หมายเหมือนกับว่าเขาได้สองขาก็คือรายได้ขึ้น margin ขึ้น นะครับกำไรก็เลยมานะครับแล้วไอ้ที่แปลกไปอีกอย่างนึงก็คือยอดขายในพม่าเนี่ย ลองนึกภาพดูสถานการณ์ตอนนี้ก็คือมันมันยิงกันอยู่อ่ะมันสู้รบกันอยู่
ค่ะ
อืม
นะครับยอดขายมันควรจะได้รับผลกระทบถูกไหมในมุมของเราอ่ะแต่ปรากฏว่ามันโต
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
อือหือ
อืม
year on year มันอ่าเขาให้เหตุผลแบบว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคนอื่นมักจะเข้าไปทำธุรกิจเนี่ยยาก
อืม
นะแต่ว่า โอ เอส พี เนี่ยเขามีธุรกิจอยู่ในนั้นอยู่แล้วแบบดั้งเดิมมาก่อนเขารู้ท่าเขารู้ทางหนีที่ไล่พูดง่ายๆคือเขามีมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นนะคือเข้าไปลุยตรงนี้มาก่อน
ค่ะ
แล้วเวลาการส่งเข้าไปเนี่ยเขาจะส่งแค่พวกหัวเชื้อเข้าไป
อ่าครับ
อ่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็คือต้องผลิตที่ไทยแล้วก็ส่งเข้าไปถูกไหมฮะอันนี้มันจะผ่านด่านยากแล้วเพราะว่าใครที่เคยไปเที่ยวพม่าช่วงนี้ก็คือมันจะมีด่านตั้งเนี่ยทุกๆสองกิโลเมตรอะนะครับกว่าคุณจะขนของเข้าไปได้เนี่ยมันมันลำบากมากนะครับทีเนี้ยเขาก็ใช้วิธีการส่งแค่ตัวหัวเชื้อเข้าไปแทนนะครับไอโรงงานเนี่ยเขามีผสมอยู่ที่นู่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่กระทบอ่าการส่งหรือว่า
อ่า อืม
distributor ของของตัว โอ เอส พี มันก็เลยทำให้คนอื่นที่เข้าไปยากมันเสียส่วนแบ่งการตลาด โอ เอส พี ก็ได้ส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับพอยตรงเนี้ยก็เลยทำให้ยอดขายของ
อืม
โอ เอส พี ในพม่าเนี่ยโตดีมากประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบแบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยราคาหุ้นที่มันลงมาลึกแบบนี้ครับคุณบอลคุณแสงอ่ามันลงมาลึกมากมันไม่มีของอ่ะพูดง่ายๆคือแต่ละคนมันไม่มีของคือ
ค่ะ
under own อ่ะนะครับแต่งบมันดีมากอ่ะนะครับมันก็เลยมองว่าแม้เมื่อวานมันจะขึ้นมา ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าซื้อได้ต่อนะครับในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะซึ่งเราก็ให้ราคาเหมาะสมของ โอ เอส พี เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท
อืมครับผม
ค่ะ
นะครับในเชิงเทคนิคถ้าท่านจะรับนะฮะก็ตั้งรับแถวๆสักยี่สิบบาทสี่สิบสตางค์นะฮะยี่สิบบาทสี่สิบสตางค์นะครับแนวต้านแรกนะครับก็ให้ไฮเดิมตรงนี้นะครับยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบนะครับเป็นในในการเล่นเล่นรอบในในแต่ละวันนี่คือตัวที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ครับผมอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นการดักดักทางแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็เราคาดการณ์ว่ามันจะมีการเอาเรื่องอะไรนะกระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ยเข้าประชุมครม.ถูก
เตา ครับ
ค่ะ
ไหมฮะอันนี้คาดหวังนะนะฮะซึ่งจะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้นะครับแต่บนกระแสคาดการณ์ตรงนี้ถามว่าใครได้ประโยชน์ผมมองว่า
ค่ะ
ซี พี โอ ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าในการประชุมบอร์ดดิจิทัลชุดใหญ่เนี่ยนะครับทางบอร์ดเนี่ยเขาอนุญาตให้ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอกระทรวงพาณิชย์เคาะอีกทีหนึ่งนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะเขียนเงื่อนไขในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้อย่างไรแต่เอาเบื้องต้นเนี่ยเขาอนุญาตให้ร้านสะดวกซื้อเข้ามาได้เนี่ยมันส่งผลบวกโดยตรงไปที่ ซี พี โอ เลยนะครับท่านลองนึกภาพดูว่าใครที่มันมีสาขา กระจายอยู่ทั่วทุกจังหวัดทุกแห่งของประเทศไทยเนี่ย ใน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 ธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะมันมีแค่ ซี พี โอ เนี่ยตัวเดียว นั้น ซี พี โอ จึงได้ประโยชน์แบบเต็มๆในส่วนของตรงนี้นะครับในเชิงพื้นฐานเราก็เลือกตัว ซี พี โอ เป็น top pick ของกลุ่มก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับอันนี้คือในเชิงพื้นฐานนะ
ค่ะ
นะครับในเชิงของเทคนิคเนี่ยนะครับท่านก็ไม่ต้องรีบหรอกนะฮะอาจจะตั้งรับบริเวณ high เดิมของเมื่อวานก็ได้ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ นะครับ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ เนี่ยเป็นโซนแนวรับนะฮะสำหรับตัว ซี พี โอ โดยมีแนวต้านใหญ่ๆที่ท่านจะเล็งเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือ ห้าสิบเจ็ดบาทสี่สิบ เป็นแนวเส้นสองร้อยวันตรงนี้นะครับในการเก็งกำไรครับผม
อ่าฮะโอเคชัดเจนครับผมเอาพี่มนต์มีคำถามอีกสักหน่อยไหมฮะ
ค่ะ อ่าอีกคำถามหนึ่งแล้ว เค ที บี ล่ะคะ
เคที
อ่า
บี นะครับผมว่าในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย support มากนะครับถ้าเราเห็นงบของ เค ที บี ที่ประกาศออกมาเนี่ยถือว่าดีเกินคาดนะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา อ่าถ้าเราไปไล่ดูสี่แบงก์ใหญ่นะ บี บีแอล
ค่ะ
เค ที บี เอส ซี บี K-Bank เนี่ยมีอยู่สองแบงก์ที่กำไรดีกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้มากๆเลยก็คือ เค ที บี กับ K-Bank นะครับฉะนั้นปัจจัยพื้นฐานเนี่ย support มากนะครับถ้าท่านจะเก็งกำไรนะผมว่ายังได้นะครับก็อาจจะ
ค่ะ
วางแนวรับเอาไว้ที่ high เดิมของเมื่อวานก็ได้ สิบหกบาทหกสิบ หรือว่า สิบหกบาทห้าสิบ นะครับโดยมีเป้าหมายแรกที่ท่านจะไปวางขายเนี่ยก็คือปิด
ค่ะ
gap ตรงนี้แหละ
อืม
ที่เขากระโดดลงมาเนี่ยโดยยึด low เดิมตรงนี้นะครับก็คือ สิบหกบาทเก้าสิบ สตางค์ครับเป็นจุดวางขายจุดแรกครับ
ค่ะอีกตัวค่ะ
อืม
ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ นะครับช่วงนี้นะครับกระแสอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีภาพของข่าวเรื่องของ อี วี เรื่องแบตเตอรี่ของจีนเข้ามานะครับแต่ว่าด้วยราคาหุ้นที่มันหลุดแนวเส้นสองร้อยวันลงมาก็อาจจะต้องรอจังหวะสักนิดหนึ่งนะครับถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนะครับอาจจะรอ follow ตามเมื่อทะลุผ่านเส้นสองร้อยวันตรงนี้ขึ้นไปนะครับนั่นก็คือ สี่บาทแปดสิบ นะครับรอทะลุผ่าน
ค่ะ
สี่บาทแปดสิบ ค่อย follow ตามยังไม่สายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครที่มีของอยู่แล้วนะครับถ้าจะเล่นรอบเล่นสั้นๆเนี่ยก็อาจจะไปวางขายตรง สี่บาทแปดสิบ ในช่วงสั้นๆในการเล่นเก็งกำไรได้นะครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะของ
B
wait and see ก็ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะและอีกตัวหนึ่งค่ะ บี เจ ซี ค่ะ
บี เจ ซี ช่วงนี้กระแสดีนะครับในเรื่องของ เป็นตัวเต็งนะครับที่คาดว่าจะได้เข้าคำนวณในดัชนี
ค่ะ
SET ห้าสิบ รอบใหม่ นะครับภาพรวมนะครับตัวนี้ถ้าจะเก็งกำไรนะครับตั้งรับบริเวณยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นโซนแนวรับของ บี เจ ซี ในรอบนี้นะครับสั้นๆแนวต้านนะครับกำลังลุ้นทะลุผ่าน ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์ตรงนี้ขึ้นไปนะครับโดยมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่เส้นสองร้อยวันคือ ยี่สิบแปด บาทนะครับตัวนี้น่าสนใจครับในเชิงพื้นฐานและก็ในเชิงของเทคนิคครับ
ค่ะและอีกตัวค่ะ AAV ล่ะคะ
AAV นะครับ ช่วงนี้นะครับอาจจะต้องพิจารณาดูในเรื่องของราคาน้ำมันประกอบด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าราคาน้ำมันดิบมันมันมันขึ้นเนี่ยมันมันจะไปดึงให้พวกราคาน้ำมันสำเร็จรูปต่างๆนะฮะโดยเฉพาะน้ำมันอากาศยานซึ่งมันเป็นต้นทุนของ
ค่ะ
AAV นี่ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สถานการณ์ในช่วงของราคาน้ำมันที่เป็นแบบนี้อาจจะ wait and see ก่อนนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันเคยขึ้นไปแล้วมันยืนเส้นสองร้อยวันได้พอสมควรเป็นประมาณเดือนสองเดือนเลยแล้วอยู่ดีๆมันหลุดลงมาเนี่ยนะครับอาจจะต้องรอจังหวะนะครับที่เขาขึ้นไปยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้ค่อย
ค่ะ
follow ตามคือสองบาทสี่สิบนั่นเองครับ
ค่ะปิดท้ายค่ะ ที ยู ค่ะ
ไทยยูเนียนนะครับช่วงนี้ได้อานิสงส์ในเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนค่าตัวนี้ใครมีอยู่ถือต่อนะครับใครไม่มีนะครับน่าน่าเก็งกำไรนะครับตั้งรับบริเวณสัก
ค่ะ
ราคาเมื่อวานนี้นะครับแถวๆสักสิบสี่บาทยี่สิบนะฮะสิบสี่บาทยี่สิบนะครับตั้งรับนะครับตัวนี้มีแนวต้านแรกอยู่ที่สิบสี่บาทหกสิบครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ